ประกาศิตยมทูตบทที่ 72 พบรักที่เพียรหา ทางรอบนอกของลานการต่อสู้ได้เห็นซากศพถูกทิ้งไว้เรี่ยราดไปจำนวนไม่น้อยจริงๆซึ่งในจำนวนนั้นบ้างแขนขาดศีรษะขาดแสดงว่าตายลงด้วยด้ายเงินคร่าวิญญาณของตุยหุนเชงหนึ่งกวยยู่หุยไม่ผิดพลาด การที่ตุยหุนเชงหนึ่งมาปรากฏตัวขึ้นโดยกระทันหันนับว่าเป็นสิ่งนอกเหนือความคาดคิดอย่างยิ่งโคกิมชิวทั้งตื่นเต้นทั้งยินดีผสมกันสับสนจิตใจตื่นเต้นโคมคามดังรัวกองพอเพิ่งเข้าราวป่า พันได้เห็นสตรีนางหนึ่งยืนหันหลังให้อยู่จริงๆร่างที่อ่อนแอนแบบบางผมสีดำที่มันขลับยาวสยายช่างเป็นภาพที่คุ้นตาอย่างมากมายกระไรเช่นนั้น ผู้ใดกันตุยหุนเชงหนึ่งรู้สึกตัวขึ้นในทันทีหันขวับกลับมาตวาดถามโคกิมชิวบังเกิดความรันทดจนจับใจไปทันทีนางสู้ผอมไปแล้วร่วงโรยไปแล้ว ในช่วงเวลากระทันหันจึงไม่อาจจะตอบออกไปได้ตุยหุนเชงหนึ่งสีหน้าเคร่งเครียดเย็นชาไปทันทีตวาดถามย้ำขึ้นอีกว่า ท่านเป็นใครโคกิมชิวทราบว่านางยังไม่หายแค้นตนจึงกล่าวอย่างประจบว่า หุยม่วยท่าน ผู้ใดเป็นหุยม่วยของท่านโคกิมชิวงงงไปทันทีกล่าวว่า หุยม่วยเมื่อก่อนนั้นตุยหุนเชียงหนึ่งพอมาเกิดความอำมหิตโหดเหี้ยมขึ้นจนเปี่ยมล้นแค่นหัวเราะเสียงเย็นชาแล้วกล่าวว่า เจ้ากล้าเรียกอีกคำเดียวเราจะตัดศีรษะเจ้าออกทันทีโคกิมชิวรู้สึกกระดากกระเดื่องอย่างรุนแรงตนนั้นสำนึกได้ว่าสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้แก่นางอย่างใหญ่หลวง จึงไม่มีโทสะเดือดดาลอย่างไรไปเลยคุ้นคิดอยู่ว่ารอให้เราเข้ากล่าวประจบประแจงเอาใจนางอีกสักพักเดียว อธิบายความเข้าใจผิดของเมื่อคราครั้งก่อนเป็นที่เข้าใจได้ นางก็จะหายชิงชังข้างแค้นในตัวเราแล้วพอได้คิดเช่นนั้นจึงตรงเข้าไปประสานมือคารวะจนจรดพื้นแล้วกล่าวว่า หุยคำว่าม่วยยังไม่หลุดออกจากปากพอได้ยินเสียงตุยหุนเชงหนึ่งตวาดอีกว่า เจ้าผู้ชั่วช้าล้นหาที่ตายแล้ว วาจาไม่ทันขาดคำประกายสีเงินได้กระจายวูบขึ้นเมื่อได้เงินคร่าวิญญาณพุ่งปราดเข้าใส่ดุจดังสายฟ้าโคกิมฉิวใจหายวาบรีบถลันกายหลบออกไปแปดเฉียตุยหุนเชงหนึ่งเมื่อจู่โจมพลาดผิดได้เงินถูกกระชากรั้งและสะบัดออกมาอีกครั้งเป็นครึ่งวงกลมด้วยความรวดเร็วว่องไวและโหดเหี้ยมชั่วร้ายอย่างที่ทุกคนเห็นต้องตื่นตกใจยิ่งโคกิมฉิวผิวกายหลบเลี่ยงออกไปได้อีกครั้งตุยหุนเชงหนึ่งแค่นเสียงเย็นชาขึ้นแล้วกล่าวว่า เจ้าเด็กหน้าดำมิน่าเล่าเจ้าจึงทะนงโอหังถึงเพียงนี้ที่แท้ก็พอมีฝีมืออยู่บ้างแต่ทว่าโกเนี้ยวันนี้จะต้องเด็ดศีรษะของเจ้าออกมาให้จงได้และต้องกระทำอย่างแน่นอนด้วยโคกิมฉิวลอบด่าตนเองว่าโง่เขลาบัดซบนักตนยังใส่หน้ากากอยู่และแต่งกายอย่างทุเรศทุลังเช่นนี้นางไหนเลยจะจดจำได้ว่าเป็นตนเล่า ขณะจะยื่นมือไปดึงหน้ากากออกมาได้เงินคร่าวิญญาณแหวกฝ่ากาดตรงเข้าจู่โจมซ้ำอีกครั้ง จึงไม่เลี่ยงหลบกับบุกเข้าหาร่างที่เลี้ยวผิวโดดดังเป็นพูดพายฝ่าเข้าไปในม่านอันเป็นประกายแวววับโดดดังตะข่าย จนใกล้กับร่างนางแล้วจึงตะปบมือขวาออกไปทันทีตุยหุนเชงหนึ่งเตือนตระหนกตกใจเป็นยิ่งนักตั้งแต่นางออกมาระวาดในวงพวกนักเลงก็เพิ่งเป็นครั้งแรกที่เผชิญกับผู้ทรงฝีมือถึงขั้นนี้จึงรีบถีบเท้าผิวกายหลบออกไปได้ห้าเฉียเลี่ยงจากการตะปบคว้าในครานี้ได้นางสะบัดข้อมือจนได้เงินวกกลับพร้อมกับร่างที่เลี่ยงหลีกออกไปอย่างรวดเร็วประหนึ่งสายฟ้าโคกิมชิวรอบตื่นตระหนกตกใจยิ่งถีบเท้าพุ่งปาดขึ้นสู่ท้องฟ้ากรีดเป็นครึ่งวงกลมอย่างสวยงามแล้วระลิ้วลงบนพื้นซึ่งไกลกว่าที่เดิมร่วม30เฉียตุยหุนเชงหนึ่งยังมีความอำมหิตโหดเหี้ยมไม่เสื่อมคลายคิดอยู่ในใจว่า พลังฝีมือของเจ้าเด็กหน้าดำผู้นี้มิได้ต่ำต้อยไปกว่าชิวกอเลยมิทราบว่าเป็นศิษย์ของผู้ใดโคกิมชิวรีบลนลานดึงหน้ากากหนังมนุษย์ออกมาก้าวอย่างพุ่งพ่านเป็นที่สุดว่า หุยม้วยข้าพเจ้าเองตุยหุนเชงหนึ่งสถานขึ้นทางร่างถอยกายไปสามก้าวอย่างลืมตัวจะงักงันไปในทันทีคิดไม่ถึงว่าบุรุษหนุ่มหน้าดำคือโคเก้มฉิวสามีสุดรักสุดแค้นซึ่งคำนึงหามิรู้วายเองเหตุการณ์ในอดีตปรากฏขึ้นสู่ห้วงสมองเป็นฉากฉากอย่างรวดเร็วปานสายฟ้า ในช่วงเวลานี้นางแยกไม่ออกว่าเป็นความรักหรือความแค้นแล้วโคกิมฉิวเดินช้าๆไปที่ข้างกายนางกล่าวเสียงนุ่มนวลว่า หุยม่วย อภัยให้ข้าพเจ้าด้วย หยาดน้ำตาอันใสสะอาดไหลหลั่งลงสู่ร่องแก้มของตุยหุนเชียงหนึ่งในทันใดสีหน้าเคร่งเครียดเย็นชาไปอีกกล่าวเสียงทุ้มหนักว่า โคเก้มชิวท่านยังจำข้าพเจ้าได้โคเก้มชิวฝืนหัวเราะแล้วกล่าวว่า หุยม่วยข้าพเจ้าเคยไปหาท่านที่เขาห้องหวงกกแต่ท่านได้ออกไปแล้วข้าพเจ้าจึงพบแต่เตียสู้งอเปียเจ๊ของท่าน ท่านหาข้าพเจ้าด้วยเรื่องอันใด ท่านมิอาจอภัยให้ข้าพเจ้า อภัยไม่กล้าดอกบอกกับท่านก็ได้โคเก้มชิวผู้แซ่กวยหาใช่จะชั่วช้าสาเลวดังที่ท่านเข้าใจมาไม่ หุยม่วยนั่นเป็นความโง่เขลาที่ไม่มีความคิดของข้าพเจ้าไปหลงเชื่อวาจาของชายเสเพงักจุ้น แล้วท่านตามหาข้าพเจ้าด้วยเรื่องอันใด หุยม่วยท่านควรทราบว่าข้าพเจ้านั้นรักท่านอย่างจริงจัง รักข้าพเจ้า ฮ่าฮ่าฮ่าที่ท่านรักนั้นคือสายเลือดในครรภ์ของข้าพเจ้าใช่หรือไม่ ท่านมิปฏิเสธกระมังเนื่องจากเป็นเลือดเนื้อของท่านดังนั้นท่านจึงรักข้าพเจ้า หาไม่ได้หุยม่วยท่านเข้าใจผิดแล้วในทันใดนั้นเงาร่างสายหนึ่งพุ่งปาดเข้ามาในราวป่าอย่างรวดเร็วตุยหุนเทียงหนึ่งร้องเสียงสั่นเครือว่าซือแปะเพียงคำเดียวหยาดน้ำตาได้พร่างพูลงมาโดดดังเป็นไข่มุกขาดจากสายทันที ผู้ที่มาคือทิเจียงเงื้นเหน่งอาจารย์ของตุยหุนเชียงหนึ่งนั่นเองทิเจียงเงื้นเหน่งพอทรงกายกับพื้นได้พันกระแทกไม้เท้าในมือแล้วตวาดเสียงเกรี้ยวกราดว่า เอียเท้าเจ้าจะให้เราข้างใจตายหรือเสียงกระพวนเงินที่ไม้เท้าดังเกลียวกราวแล้วก็สะบัดฟาดเข้าใส่ตุยหุนเชียงหนึ่งอย่างรวดเร็วรุนแรงตุยหุนเชียงหนึ่งคุกเข่าลงกับพื้นมิเลี่ยงหลบหลีกอย่างไรเลยแต่โคกิมชิวกับเตือนตระหนกตกใจจนขวัญหนีดีฟอหากแม้นไม้เท้านี้ฟาดเข้าใส่ร่างของนางจริงตุยหุนเชียงหนึ่งไหนเลยจะมีชีวิตรอดอยู่ได้ในยามฉุกละหุกอย่างยิ่งยวดรีบถลันกายเข้าขวางไว้เสียงดังโคมขึ้นเกิกก้องพร้อมกับเสียงครางในลำคอโคกิมชิวถูกไม้เท้าฟาดใส่กลางหลังอย่างถนัดถนีจนล่างเซถลาออกไป10 กว่าเฉียอาปากกระอักโลหิตออกมากองโตทันทีตุยหุนเชงหนึ่งเจ็บแปบจนจับใจข้าควรขึ้นว่า ซือแปะท่านที่เจียงเงื้อเหลงจบจนบัดนี้จึงได้เห็นหน้าโคเก้มชิวถนัดชัดตาจึงตวาดเสียงกึกก้องขึ้นว่า ประเสริฐมากเด็กอุบาทที่แท้เจ้านั่นเองวันนี้เจ้าจะต้องให้ความยุติธรรมคืนแก่เราบ้าง ปากแผดเสียงด่าเช่นนั้นแต่ใจกลับเต้นระทึกอย่างรุนแรงเพราะนางคำนวณแน่แก่ใจว่าพลังฝีมือของโคกิ้มฉิวสูงส่งกว่านางมากมายหลายเท่านักแต่ไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใดมันจึงยอมรับไม้เท้าของตนอย่างถนัดถนีถึงแก่กระอักเลือดออกมาได้โคกิ้มฉิวทรงกายเอาไว้แล้วจึงฝืนหัวเราะพลางกล่าวว่า ผู้มีอาวุโส หุยม่วยมิใยดีข้าพเจ้าแล้ว อะไรเจ้าไม่ใช่กำลังเหยียดหยามรังแกนางดอกหรือ นั่นเป็นความเข้าใจผิดข้าพเจ้าก็ออกตามหาหุยม่วยมาทั่วทุกสารทิศวันนี้กลับมาผ่านพบได้โดยบังเอิญตุยหุนเฉียงหนึ่งนั้นโคกิ้มฉิวถลันกายเข้ามารับไม้เท้าของซือแปะแทนนางไปครั้งหนึ่ง นางรู้สึกเสียใจและเวทนาอย่างยิ่งยวดความเจ็บช้ำและความอาฆาตแค้นที่เคยมีได้สลายหายไปจากความรู้สึกนึกคิดจนหมดสิ้นไม่เหลือหรอลองขึ้นอย่างลืมตัวไปว่า ชิวก่อไม่เป็นไร โคกิ้มฉิวยิ้มแย้มแจ่มใสทันทีรีบกล่าวว่า ไม่เป็นไรดอกที่เจียงเงินเหลงหาใช่มีเจตนาจะฟาดตุยหุนเจียงหนึ่งอันเป็นศิษย์รักอย่างจริงจังเลยนางเพียแต่แค้นเคืองที่ศิษย์หนีหายจนทำให้นางต้องตะเกียกตะกายตามหาทั่วทุกสารทิศอย่างเหน็ดเหนื่อยยากลำบากยิ่งจึงเสแสร้งแกล้งทำข่มขู่นางให้หวาดกลัวไปเท่านั้นแต่คาดไม่ถึงว่าโคกิ้มฉิวถลันกายเข้ามาต้านรับเอาไว้นางหะแรกยังไม่ได้เพ่งมองจ้องถนัดตาจึงเข้าใจผิดคิดว่าเป็นสหายชายคนใหม่ที่ตุยหุนเฉียงหนึ่งเพิ่งจะคบหาโทสะจึงเดือดพล่านดานใจตวัดฟาดไปอย่างจริงจังไม่ยอมรั้งมือ หากนับตามพลังฝีมือแล้วนางไม่มีทางเทียมเทียบเปรียบกับโคเกี้ยมฉิวได้แต่โคเกี้ยมฉิวกลับไม่หลบหลีกและปัดป้องยินยอมรับอย่างตรงๆไปหนึ่งไม้เท้า หากแม้ไม่ใช่โคเกี้ยมฉิวมีพลังฝีมืออันยอดเยี่ยมสูงส่งเป็นยอดฝีมือผู้อื่นมาฟาดถูกในลักษณะนี้น่ากลัวกระดูกหักสะบั้นจนตายคาที่ไปแล้วก็ได้จึงต้องหัวเราะอย่างกระด่างกระเดื่องแล้วกล่าวว่า นับว่าเราผู้เฒ่าวู่วามไม่ทันดู ในทันใดนั้นเสียงอันเย็นชาได้ดังแว่วเข้ามาว่า ฟาดได้ถูกต้องแล้วโคกิ้มชิวและตุยหุนเชียงหนึ่งต่างทราบดีว่าผู้ที่มาคือใครแต่ที่เจียงเงื้อนเหลงกับถลึงตาจนโปนใหญ่ กระชากเสียงไปว่าผู้ใดกัน ข้าพเจ้าผู้วิปโยคขอคารวะต่อท่านผู้มีอาวุโสด้วย พร้อมกับน้ำเสียงที่กล่าวมาร่างของผู้วิปโยคได้ปรากฏออกจากหลังต้นไม้ใหญ่ประสานมือคารวะต่อทิเจียงเงื้อนเหลงอย่างนอบน้อมทิเจียงเงื้อนเหลงผงกศีรษะรับคารวะหันมากล่าวกับโคเกี้ยมชิวว่า เจ้ารู้จักมัน ถูกแล้วเขาคือสหายรักของข้าพเจ้าผู้เยาว์ที่มีไมตรียิ่งกว่าพี่น้อง กับหุยยีเจ้าคิดจะทำอย่างไรต่อไปจงกล่าวออกมาอย่างเปิดเผยตรงๆสักคำหนึ่ง ผู้ประโยคกล่าวสอดขึ้นทันทีว่า ก็ย่อมตกแต่งตามพิธีอย่างแน่นอนที่เจียงเงื้อเหลงเหลือกตาขึ้นสู่ท้องฟ้ากล่าวเสียงกระด้างว่า เจ้าจัดการแทนมันได้เต็มที่ถูกต้องโคกิมชิวพันหวนคิดถึงมอย่งหลังคู่มั่นที่ได้มั่นหมายกันมาตั้งแต่ยังแบเบาะจึงอดขมวดคิ้วนิ้วหน้าไปมิได้ที่เจียงเงื้อเหลงมีสายตาอันคมกล้าวิเศษยิ่งนางกล่าวเสียงดังขึ้นว่า เจ้าไม่ยอมรับ ผู้ประโยคขายดังรู้ซึ้งถึงจิตใจของโคกิมชิวทุกประการได้ตอบแทนขึ้นว่า มันยินยอมพร้อมใจอย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆเพียงแต่ยังมีข้อยุ่งยากลำบากใจอยู่ประการหนึ่งตุยหุนเชงหนึ่งแห่นหัวเราะเสียงเย็นชาขึ้นที่เจียงเงื้อหนิงกับมีโทสะพุ่งพ่านดานใจนักกระชากเสียงว่า ความยุ่งยากลำบากใจในเรื่องใด ผู้ประโยคกล่าวขึ้นว่า น้องเราผู้นี้เป็นคนมีคู่มั่นแล้ว มีคู่มั่นแล้วประเสริฐมากแล้วหุยยีของเราเจ้าจะทำอย่างไรต่อไปเรื่องนี้ไม่อาจตำหนิมันได้เพราะเมื่อยามมั่นหมายกันนั้นมันยังเป็นทารกแบเบาะอยู่ผู้กระทำคือบิดามารดาจบจนขณะนี้มันจึงเพิ่งได้ทราบดังนั้นเป็นอย่างไร จำต้องคิดหาวิธีการให้ปองดองจนเรียบร้อยทั้งสองฝ่าย ฮะมันและหุยยีได้เป็นสามีภรรยากันโดยพฤตินัยและนางยังมีครรภ์กับมันอีกด้วย ตุยหุนเชียงหนึ่งขอบตาแดงเรื่อขึ้นก้มศีรษะลงด้วยความสลดลันทดที่เจียงเงื้อหนิงเข็นเสียงกล่าวต่อไปว่า ไปมั่นหมายกับคนอย่างไร บุตรีของโซหุนหมอกีที่เจียงเงื้อหนิงสถานขึ้นทางร่างทวนคำอย่างตื่นตระหนกว่า บุตรีของโซหุนหมอกีนางมารผานวิญญาณ ถูกต้อง เรื่องนี้จะเป็นไปได้อย่างไรชาติกำเนิดของมันเป็น ผู้ประโยคกวาดตามองไปรอบบริเวณอย่างรอบคอบระมัดระวังและลดเสียงให้แผ่วเบาลงว่า มันคือบุตรของแนมินชิวสือที่เกิดกับอิมห่วงกุ้ยหนึ่งที่เจียงเงื้อหนิงและตุยหุนเชียงหนึ่งต่างมีสีหน้าแปรเปลี่ยนไปทันทีครั้นแล้วผู้ประโยค จึงได้เล่าชาติกำเนิดและประวัติการฝึกปือของโคกิมฉิวให้แก่คนทั้งสองฟังอย่างคร่าวๆจากนั้นจึงกล่าวอย่างหนักแน่นขึ้นว่า ผู้มีอาวุโสสำหรับเรื่องนี้ยังต้องเรียนบอกแก่มารดาของก๊วยโกเนียให้ทราบด้วย ที่เจียงเงื้อหนิงงงงานไปทันทีถามว่า ท่านว่ากระไร เรียนต่อตักใส่สีมารดากวยโกเนียให้ทราบตุยหุนเชงหนึ่งถลันกายเข้ามาหลายก้าวกล่าวอย่างพุ่งพ่านว่า ท่านว่ามารดาข้าพเจ้าถูกต้อง ท่านผู้เฒ่ายังไม่ได้โกกิมชิวกล่าวสอดขึ้นทันทีว่า เมื่อครั้งอดีตบิดามารดาและพี่ชายของท่านตกเข้าไปในปราสาทมารบิดาและพี่ชายของท่านได้ เป็นอย่างไรไปถูกกระทำอันตรายไปแล้วมารดาของท่านเพิ่งได้รับอิสรภาพมามินานร่างอันแน่งน้อยของตุยหุนเชงหนึ่งสายโงนเงนไปมาแทบจะเป็นลมล้มลงในที่นั้นโคกิมชิวรีบลนลานเข้าประคองเอาไว้ มารดาข้าพเจ้าเล่า เข้าไปในปราสาทมารเพื่อล้างแค้นแล้วตุยหุนเชงหนึ่งกรีดร้องเสียงแหลมเล็กดีดล่างโคกิมชิวรีบผิวเข้าสกัดนางเอาไว้ทันท่วงทีกล่าวว่า หุยม่วยท่านคิดจะทำอะไรตุยหุนเชงหนึ่งน้ำตาเนืองนองเต็มใบหน้ากล่าวเสียงสั่นเครือว่า ล้างแค้น หุยม่วยปราสาทมารมิผิดกระถ้ำเสือถ้ำจระเข้เลยเรื่องการล้างแค้นนี้จะต้องปรึกษาหารือกันให้ได้แผนการอันรอบคอบเสียก่อนโง่ตักซิ่งกุลก็เป็นศัตรูคู่แค้นอันยิ่งใหญ่ของข้าพเจ้าคนหนึ่งเช่นกัน แต่มารดาข้าพเจ้าทิเจียงเงื้อเหลงกล่าวสอดขึ้นว่า หุยยีสงบอารมณ์เอาไว้บ้างอาจบางทีมารดาเจ้าจะถอยออกมาเพราะเห็นเป็นอันตรายที่ร้ายแรงเกินไปนักก็ไม่แน่ตุยหุนเชงหนึ่งเบือนสายตาไปจ้องมองหน้าโคกิมชิวสัญชาตญาณทำให้นางก้มลงมองที่ท้องตนหน้าร้อนวูบวาบขึ้นอย่างไม่อาจอดกั้นได้มิทราบว่าเป็นความปลาบปลื้มดีใจหรือสลดรนทดกันแน่โคกิมชิวเรียกหุยม่วยขึ้นเบาๆวาจาที่อัดอั้นในใจเป็นหมื่นๆพันๆคำคล้ายดังได้ระบายออกมาในครานี้จนไม่เหลือหรอในทันใดนั้นผู้วิปโยคตะโกนขึ้นสุดเสียงว่าแย่แล้วรีบหนีคนทั้งสามต่างชะงักงันไปทันทีและพลันได้กลิ่นเหม็นข่าวคะขุงมากระทบนาสิกรอบบริเวณยังมีเสียงสู้ซ่าดังแว่วมาอีกด้วยโคกิมจิวเคยเห็นสภาพนี้มาในค่ายกลมารเบญจพิษมาคราหนึ่งแล้วจึงเป็นผู้ร้องโพ่งขึ้นว่าแมลงพิษพวกเรารีบขึ้นต้นไม้ทั้งสี่ต่างดีดล่างขึ้นยอดไม้เมื่อก้มมองลงต่างต้องสยิวกายอย่างหนาวเหน็บพอนอกราวป่าที่ห่าง50-60 วาซึ่งเป็นลานราบเรียบยามนี้เต็มไปด้วยงูพิษตะขาบแมงป่องล้วนแล้วเป็นหนอนแมลงที่มีพิษหลายกำลังเลื้อยคลานกันมาอย่างสับสนดุจดังเป็นคลื่นใหญ่ที่ไหลบ่าเมื่อมองจ้องไปทางเบื้องหน้ายังฮือกันมาเป็นจำนวนหมื่นๆอย่างแออัดจนยัวเยีย ภายในลานแน่นขนาดจนไม่มีที่ว่างแม้กระเบียดนิ้วเหล่าหนอนแมลงพิษเมื่อเลื้อยคลานเข้ามาในราวป่าแล้วต่างฟุบกายแน่นิ่งไม่เคลื่อนไหวคนทั้งสี่มาดแม้นต่างมีกำลังฝีมือที่สูงส่งยอดเยี่ยมแต่กับทะเลแมลงพิษอันมากมายสุดขนานับนี้ยังมาเกิดความสะอิดสะเอียนจนขนหัวลุกเกลียวเหงื่อไหลชุ่มโชกไปทั่วร่างเสียงคุยที่แหลมเล็กเสียประสาทได้ดังแว่วมาแต่ไกลในบัดนั้นหนอนแมลงพิษที่มีทุกตัวต่างโมโหทำท่าแยกเขี้ยวแลบลิ้นอ้าก้ามทำท่าส่งเสียงสู้ซ่าจนสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งบริเวณในหมู่คนทั้งสี่นี้ที่เจียงเงื้อนเหลงเป็นผู้มีอาวุโสสูงวัยที่สุดมีประสบการณ์ความชำนาญมากกว่าทุกคนแต่ยังจนปัญญาจะกระทำอย่างไรได้ สีหน้าเต็มไปด้วยความประหวั่นพรั่นใจจนละล้าละลังโคกิ้มชิวมีความเคารพยกย่องในปณิพานไหวพริบของผู้ประโยคอยู่เสมอมา ยามนี้กลับมาถามขึ้นว่า ตัวกอจะทำอย่างไรกัน ผู้ประโยคส่ายหน้าตุยหุนเชงหนึ่งเข็นเสียงอย่างเครียดแค้นขึ้นว่า เทพปัญญพิษที่เป็นสุดสการะของดินแดนภาคใต้แต่กลับมาใช้ฝีมืออันเลวทรามต่ำช้าเช่นนี้ได้ ในทันใดนั้นเสียงคุยได้แปรเปลี่ยนไปอย่างเสียดหูระคายใจขึ้นกว่าเดิม เหล่าหนอนแมลงพิษทั้งปวงได้มีประกายสีแดงและขาวพุ่งปราดเข้ามาภายราวป่าจนกิ่งใบของต้นไม้ไหวตัวสู้ซ่าเกลียวกราวไปทันทีผู้ประโยคร้องสุดเสียงขึ้นด้วยความพรั่นพรึงว่า แย่แน่แล้วนั่นคือตะขาบบินและงูขาวเป็นยอดพิษของสัตว์ทั้งปวงพวกเรารวมตัวไว้ในคนละทิศ ใช้วิธีไม่ให้เราสัตว์พิษได้เข้าใกล้กายไปอันขาดคนทั้งสี่ต่างหันหลังเข้าหากันในทันทีตะขาบบินและงูขาวพุ่งปราดเข้ามาดุจดังไปเกาทันหลุดจากแหล่งคนทั้งสี่ต่างรีบสะบัดฟาดพลังอันหนักหน่วงออกไปไม่หยุดยั้งแต่ทว่าแมลงพิษที่พุ่งเข้ามาทางเบื้องหน้าเมื่อถูกฟาดร่วงลงไปแล้วที่เบื้องหลังยังฮือกันเข้ามาไม่ขาดสาย มิอาจจะฟาดให้หมดสิ้นไปได้เลยหากดำรงสภาพนี้ต่อไปเนิ่นนานเข้ามาดแม้นจะเป็นร่างที่หลอมจากเหล็กไหลก็ไม่อาจทนทานต่อไปได้นานเท่าใดนักอย่าว่าแต่หากแม้นพลาดพลั้งเพียงเล็กน้อยก็จะต้องถูกแมลงและงูพิษกัดฉกเข้าไปชีวิตเห็นทีจะสิ้นสุดอย่างแน่แท้ อีกครึ่งชั่วยามให้หลังคนทั้งสี่ต่างเหน็ดเหนื่อยจนเหงื่อโชกท่วมกายเสียงคุยกระชั้นถี่เร็วขึ้นไปกว่าเดิมการจู่โจมของหนอนแมลงพิษยิ่งหักโหมรุนแรงขึ้นเป็นทวีคูณคล้ายดังกับเป็นสายฝนที่โหมกระหน่ำดังคุมข้างทุกทิศทางเต็มไปด้วยเสียงกรีดกรีดและสู้ซ่าจนอื้ออึงคะนึงหูตุยหุนเชงหนึ่งเป็นคนแรกที่อ่อนล้าไม่มีเรี่ยวแรงปะติดประต่อกันได้ พลังฝ่ามือมิเข้มแข็งแกร่งก้าวโดดดังเมื่อแรกเริ่ม มีหลายครั้งที่แทบจะถูกแมลงพิษพุ่งเข้าใกล้กายมาฉกกัดเข้าสถานการณ์จึงเปี่ยมด้วยอันตรายจนล่อแร่อย่างน่าหวาดเสียวแล้วยามนี้มาดแม้จะมีความสามารถสูงเยี่ยมเทียมฟ้า แต่ก็ยากที่จะพุ่งกายออกไปให้พ้นเหล่างูและแมลงที่รวมตัวจนกว้างใหญ่ไพศาลปานทะเลพิษคนทั้งสี่ต่างรู้แน่แก่ใจว่าอันตรายได้กลายมาอยู่ทางเบื้องหน้าสายตาแล้วแต่ทุกคนก็ไม่อาจเอื้อนเอ่ยออกจากปากให้เสียกำลังใจได้เสียงคุยได้เร่งเร้าจนกระชั้นขึ้นกว่าเดิมแมลงพิษจำนวนมหาศาลปานคลื่นในทะเลต่างฮือกันเข้ามาภายราวป่าจนสิ้นเชิงซับซับซ้อนซ้อนยั่วเยะอย่างน่าผะอืดผะอมเป็นที่สุดคนทั้งสี่ต่างรอบร้องในใจว่า ชีวิตเราเห็นทีจบสิ้นแน่แล้ว ในทันใดนั้นผู้ประโยคสะบัดมือเหวี่ยงพินปีศาจให้แก่โค้วเกี้ยมชิ้วแล้วกล่าวว่า ทุ่มเทพลังเท่าที่มีดีดพินไปรีบด่วนด้วยจะรอดได้หรือไม่ก็อยู่ในการกระทำครั้งนี้หากแม้นขึ้นเสียงพินมิอาจสะกดเหล่าหนอนแมลงพิษนี้ลงได้พวกเราก็ วาจาต่อไปไม่ต้องกล่าวทุกคนก็เข้าใจได้เป็นอย่างดีและตัวผู้ประโยคเองก็กล่าวไม่ออกจากปากอีกด้วยโค้วเกี้ยมชิ้วรับพินปีศาจมากอดไว้ในอ้อมอกทุ่มเทพลังที่หลงเหลือลงสู่ปลายนิ้วเสียงตรงตรงตรงได้ดังขึ้น3 ครั้งปานฟ้าฟาดโดยพลังที่หนักหน่วงรุนแรงคืนเสียงกรีดผ่านอากาศจนทำให้เหล่าหนอนแมลงพิษต้องชะงักวูบไปในบันดลจากนั้นเสียงพิณที่ดังกระเทือนเลื่อนลั่นปานฟ้าถล่มดินทลายก็ได้กระจายออกไปรอบบริเวณโดดดังเป็นเสียงระฆังใหญ่จำนวนหมื่นๆพันๆที่พากันย่ำขึ้นโดยพร้อมเพรียงอุปมาดังเพลีในสนามรบที่ถูกลุกกระหน่ำอย่างคึกคักเข้มแข็งและก็คล้ายสายฟ้าที่คะนองฝนลุมฟาดมาไม่ขาดระยะจนท้องฟ้าก็ปั่นป่วนแผ่นดินก็สั่นไหวคืนเสียงที่แหลมเล็กทีเร็วได้แผ่กระจายออกไปจนคล้ายดังเป็นกระบี่จำนวนหมื่นสะบัดฟาดฟันอย่างโหดเหี้ยมดุร้ายเสียงคุยไม่ได้ดังขึ้นมาอีกแล้วแสดงว่าผู้เป่าคงถูกกระแสเสียงพิณทำอันตรายจนถึงแก่ชีวิตไปก็ได้ หนอนแมลงพิษจำนวนมหาศาลปานคลื่นในทะเลดิ้นรนกระเสือกกระสนจนปั่นป่วนวุ่นวายไปทั่วบริเวณอย่างแช่มช้าได้ค่อยสงบลงทีละน้อยจนเงียบงันไปหมดสิ้นส่วนตะขาบบินและงูขาวที่พุ่งปราดปราดเข้ามา ยามนี้สูญสิ้นล่องลอยไปไม่เหลือหลอแล้ว ผู้ประโยคโห่ร้องขึ้นด้วยความปลาบปลื้มยินดีว่ารีบไปกันคนทั้งสี่กระโดดระลิ่วลงจากต้นไม้เห็นหนอนแมลงพิษที่บนพื้นต่างนอนแน่นิ่งไม่เคลื่อนไหวเมื่อใช้เท้าเขี่ยดูรู้ว่าตายไปหมดสิ้นแล้วคลื่นเสียงของพินปีศาจทำให้หนอนแมลงพิษที่ประสาทมารเพียรขวนขวายหามาเลี้ยงดูและฝึกฝนจนเชื่องนี้ต้องพากันตายไปจนหมดสิ้นไม่เหลือหลอในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นเองคนทั้งสี่เหยียบย่ำไปบนซากของหนอนแมลงพิษโดยฝีเท้าอันรวดเร็วปานกระแสลมกด ในช่วงอึดใจเดียวก็พากันไปไกลกว่า10 ลี้แล้วที่เบื้องหน้าสายตาเป็นขุนเขาเตี้ยที่มีทิวยืดยาวคนทั้งสี่ต่างพากันชะงักเท้าเอาไว้ตุยหุนเชงหนึ่งกล่าวอย่างตื่นเต้นสงสัยกับโคเกี้ยมชิวว่า ชิวกอเสียงพินนี้สามารถทะลวงสิ่งแข็งแกร่งทุกประการให้ทลายลงได้ เมื่อมีความร้ายกาจถึงเพียงนี้แล้วไฉนพวกเราที่อยู่ในระยะใกล้มิกี่เชียกลับไม่รู้สึกผิดปกติโคกิมชิวยิ้มพางกล่าวว่า นี่เป็นการดีดด้วยพลังลมปราณบังคับให้คลื่นเสียงเข้าจู่โจมต่อสิ่งที่ปรารถนา จะมีอานุภาพรุนแรงเพียงไรก็แล้วแต่พลังภายในของผู้ดีดไปเท่านั้นตุยหุนเชงหนึ่งและที่เจียงเงินเหลงต่างพากันผงกศีรษะเป็นที่เข้าใจโคกิมชิวพันมีสีหน้าเคร่งขรึมขึ้นเมื่อกล่าวว่า ข้าพเจ้าแทบจะลืมเรื่องสำคัญไปแล้วตุยหุนเชงหนึ่งเลิกคิ้วอเลียวงามขึ้นพางถามว่า เรื่องสำคัญอันใด ข้าพเจ้าได้นัดกับผู้ทวงโลหิตให้พบปะกันในละแวกใกล้เคียงนี้พอดีไปวันกำหนดนัดเรื่องนี้มีความสำคัญที่เกี่ยวพันอย่างใหญ่หลวงท่านทั้งหลายโปรดรอคอยในที่นี้สักครู่ข้าพเจ้าจะไปตรวจตาดูรอบบริเวณสักรอบหนึ่งก่อนวาจาพอขาดคำร่างพันพุ่งปาดออกจากที่